ไม่พ้นเข้าสู่ระยะประมาณทำการอาละวาดเทพนรสิงห์เป็นแบบทีมงานแทงหลังหนีพ้นไม่พ้นและสุดท้ายเจ้าแม่ประดู่ทองตามทันหรือไม่ทั
เทพนรสิงห์แปดแปดกับเจ้าแม่ประดู่ทองกดไอ้ไผ่กันไม่มีใครเลี้ยงใครไม่มีใครเลี้ยงใครแปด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 เอาลูกแปดแปดมาดูแปดแปด
น มา มาดูมาดูมาดู
มาดูมาดูมาดู
มาดู
และถ้วยที่มีความหมายที่สุดภายในปีนี้ เจ้าแม่ประดู่ทองสามารถฝ่าฟันอุปสรรคขึ้นไปยืนยืดอกรับถ้วยพระราชทานที่สนามอันดับหนึ่งของประเทศไทยนั่นคือสนามวัดท่าหลวงพระรามหลวงเรือดีเจ้าแม่ประดู่ทองกองทัพเรือราชนาวีไทยลำนี้สามารถเป็นแชมป์มาแล้วเรือดีจากเมืองทะเลงาม ข้าวหลามอร่อย อ้อยหวานจากสารดีประเพณีวิ่งควาย นั่นคือเรือดีเจ้าแม่ประดู่ทองกองทัพเรือ
ราชนาวีไทยสองอรฟ
ขออนุญาตออกมาแล้วมาแล้วจ้า ในการชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระนิธิฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพระราชสุดาสยามบรมราชกุมารีล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงฝั่งนี้น้ำเทพนอนละสิงแต่แต่พยักร้ายไม่มีวันตายเจอร่องน้ำเงินเจ้าแม่ประดู่ทองกองทัพเรือต่างคนต่างพายต่างคนต่างบทต่างคนต่างมีไทยยี่มาแล้วเว้ย
โอ้เมื่อสักครู่ยังหายใจไม่เต็มปอดคู่นี้มันหลอดจะแตกหรือไม่ไม่ดูตามสายตาเจ้าแม่ประดู่ทองกองทัพเรืออยู่ในร่องน้ำมันไม่แน่นอนไม่ดูตามสายตาเทพนรสิงห์มาดิเทพนรสิงห์มาดิเทพนรสิงห์แปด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 จะหนีพ้นหรือไม่พ้
พ้นไม่พ้นเข้าสู่ระยะประมาณทำการอาละวาดเทพนรสิงห์เป็นแบบทีมงานแทงหลังหนีพ้นไม่พ้นและสุดท้ายเจ้าแม่ประดู่ทองตามทันหรือไม่ทั
น
เทพนรสิงห์แปดแปดกับเจ้าแม่ประดู่ทองกดไอ้ไผ่กันไม่มีใครเลี้ยงใครไม่มีใครเลี้ยงใครแปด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 เอาลูกแปดแปดมาดู
น
มา
แปดแปด
มาดูมาดู
มาดู มาดู มาดู
มาดู
มาดู
มาดูมาดู
มาดู มาดูมาดู
เส้นชัย ใครวะ พี่น้องครับถ้าอย่างเงี้ยไม่ต้องบอกมันให้ปรบมือถ้าเทศบาลเมืองบางระจันเรือสนุกตบมือ
มันมันมัน
อย่างนี้เขาเรียกว่าโคตรมัน
ระหว่างแปดแปดกับประดูโอ้ยช่างบูแหลกลานปีนี้บางระจันแจ่มแจ้ง ไม่ใช่ ขี้เกลือแล้วมีแต่เรือเก่งๆและไม่ใช่ขี้เกลือ แล้วมีแต่เรือเก่งๆดูสิว่าใครจะเจ๋งเอาใครจะจ่าย
สุดยอด
ดูสิว่าใครจะเจ๋ง ใครจะจ่าย ขวัญใจสาวๆแม่ยอดพระทู ขวัญใจสาวๆฟังนะแม่ยอดพระทู ตัดสินให้ประดู ปราชัย
เราขออภัยผู้กอง
ดูครับดูที่จอ แอล อี ดี ครับดูที่จอ แอล